ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
เปิดคลิปอุโมงค์ลับขึ้นยอดภูมะเขือค่ะทหารเขมรใช้เป็นช่องหลบภัยที่ดักซุ่มยิงโจมตีทหารไทยค่ะ เสเบิร์ดเปิดคลิปอุโมงค์ลับขึ้นยอดภูมะเขือค่ะทหารเขมรใช้เป็นช่องหลบภัยที่ดักซุ่มยิงโจมตีทหารไทยค่ะก่อนถูกไทยยึดคืนหนีตายตกหน้าผาค่ะ จากกรณีที่วันนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เฟซบุ๊ก ของทหารหลังกองพันนะได้เผยแพร่คลิปวิดีโอที่ทหารค่ะซึ่งร่วมกันก่อสร้างถนนขึ้นภูมะเขือนั่นเองนะซึ่งเป็นชายแดนไทยกัมพูชาด้านอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะพร้อมระบุนะบอกว่าถนนภูมะเขือเสร็จแล้วครับนะขณะที่กำลังเทปูนระยะสุดท้ายถนนคอนกรีตสายนี้จะทำหน้าที่เส้นทางส่งกำลังบำรุงและในอนาคตค่ะจะใช้เป็นเส้นทางการท่องเที่ยวภูมะเขืออีกด้วยค่ะต่อมาค่ะทางด้านเพจกองทัพภาคที่สองค่ะได้ระบุว่าขอแสดงความซาบซึ้งและขอบคุณเป็นอย่างยิ่งในการที่พระธรรมวชิรยานโกศลหลวงพ่อบุญช่วยปุญญวันโตนะแล้วก็พระครูโสพลธรรมสโรธค่ะพระปัญญาวชิรโมลีนพพรพระครูโสภิตวิริยาพรสมโพธิดรปนัดดาวงผู้ดีพร้อมด้วยประชาชนผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านได้ร่วมการบริจาคเงินและสนับสนุนแรงงานในการก่อสร้างเส้นทางและสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆบริเวณพื้นที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อสนับสนุนภารกิจการปกป้องอธิปไตยของกองทัพไทยตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาค่ะทั้งนี้กองทัพภาคที่สองขอเรียนชี้แจงให้พี่น้องประชาชนทราบว่ากองทัพบกได้สนับสนุนแผนงานและงบประมาณอย่างเพียงพอสำหรับการดำเนินภารกิจดังกล่าวตามขั้นตอนและระเบียบของทางราชการแต่การแสดงน้ำใจและเจตนารมณ์อันแน่วแน่ของทุกท่านได้สะท้อนให้เห็นถึงพลังความรักชาติความสามัคคี และความห่วงใยในความมั่นคงของประเทศชาติกองทัพภาคที่สองขอน้อมรับความปรารถนาดีและความตั้งใจจริงของทุกท่านด้วยความซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่งอย่างไรก็ตามในสถานการณ์ปัจจุบันซึ่งในพื้นที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชายังไม่มีความปลอดภัยอย่างเต็มที่โดยเฉพาะอันตรายจากทุ่นระเบิดและกับระเบิดที่ยังคงหลงเหลืออยู่นะอีกทั้งในช่วงเวลานี้มีสิ่งบอกเหตุหลายประการซึ่งอาจสะท้อนถึงความเคลื่อนไหวในการวางแผนปฏิบัติการทางทหารของกองทัพกัมพูชาต่อฝ่ายไทยในห้วงเวลาอันใกล้นี้จึงทำให้ต้องมีมาตรการที่เคร่งครัดเพื่อควบคุม ผู้ที่จะเข้าไปปฏิบัติงานในพื้นที่เพื่อความปลอดภัยจนอาจทำให้เกิดความไม่สะดวกในบางประการนะคะกองทัพที่สองขอยืนยันว่าจะมุ่งมั่นปฏิบัติภารกิจปกป้องผืนแผ่นดินไทยอย่างเต็มกำลังความสามารถสมกับความไว้วางใจและแรงสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนทุกคนค่ะโดยเมื่อวานนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะพลตรีวันชนะสวัสดีรองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอนะคะเป็นคลิปช่องหลบภัยบนภูมะเขือที่ฝ่ายกัมพูชาทำไว้พร้อมระบุข้อความว่าบนภูมะเขือมีช่องหลบภัยและใช้เป็นที่แอบสำหรับซุ่มยิงได้ด้วยภายในอยู่ได้ประมาณ ยี่สิบ คนเป็นโพรงถ้ำธรรมชาติมีช่องออกสองช่องที่หน้าผานะโดยเขมรทำทางขึ้นมาที่ช่องสองช่องแล้วเข้ามาในโพรงและทำบันไดทางขึ้นมาด้านบนโดยก่อกำแพงปูนเป็นปล่องสำหรับขึ้นมาบนยอดภูนะถือว่าเป็นที่มั่นดัดแปลงที่แข็งแรงยากต่อการโจมตีจากภายนอกดังนั้นการที่ทหารไทยเข้าตียึดภูมะเขือได้แบบเบ็ดเสร็จถือว่าเก่งมากจริงๆและคาดว่าโพรงนี้เป็นช่องทางที่ทหารเขมรมุดลงเพื่อถอยหนีไปตอนที่ทหารไทยบุกขึ้นมายึดแม้จะเก็บศพทหารเขมรส่งกลับไปแล้วแต่ช่วงนั้นยังได้กลิ่นศพเน่าอยู่คาดว่าคงเสียชีวิตติดอยู่บริเวณหน้าผาจำนวนหนึ่งแต่ก็มากพอที่จะได้กลิ่นเน่าเหม็นโชยขึ้นมานั่นเองค่ะ และถ้าถามว่าทางการเขมรมาเก็บศพกลับไปไหมก็ตอบได้เลยว่าไม่ได้มาเก็บนะแล้วก็ไม่คิดจะเก็บแต่กลิ่นศพหายไปคงหายไปเพราะว่าเน่าเปื่อยแล้วก็ล่วงหล่นลงไปด้านล่างเป็นอาหารนกแร้งและก็สัตว์ป่าตามสภาพป่านนี้คงเหลือแต่กระดูกแต่ยากต่อการพิสูจน์อัตลักษณ์น่าสงสารญาติของพี่น้องทหารเขมรที่ไม่มีโอกาสได้นำศพไปบำเพ็ญกุศลตามหลักศาสนาค่ะ
ข้างบนก็อยู่ที่เดิมไปทะลุฝั่งนั้นแล้วก็ มาทะลุฝั่งนั้นแต่ว่า อันนี้ ตอนนั้นไม้ไม้ไม้ไม่ค่อยดี
อ๋อเป็นรูไปนะ
ใช่ครับ
เป็นรูลงไป
ครับ ฝั่งฝั่งนั้นไม่ได้ซ่อมครับซ่อม
อันนี้เราซ่อมแล้ว
ใช่ครับ ย้อนแฟน จะไปตรงตรงนั้น
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม